เอาละครับเราไปต่อกันเลยนะครับเมื่อสักครู่ที่ผมบอกแล้วว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไป ช่วยเหลือในเคสต่างๆที่ขอความช่วยเหลือผ่านทางรายการสื่ออาสาประชาชนในช่วงอาสามาช่วยเพื่อคนพิการกันนะครับสายแรกในวันนี้คุณนิรชาน้อยอุ่นแสงนะครับสวัสดีครับคุณนิรชาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้อยากให้ทางรายการของเราช่วยประสานงานช่วยเหลือในเรื่องอะไรครับคุณนิรชา
คืออยากเปลี่ยนผู้ดูแลผู้พิการนะคะ
ครับ
พอดีว่าแล้วมันมีในอีกข้อหนึ่งที่ว่า จะขอใบรับรอง ถ้าในกรณีที่ว่าไม่ใช่ญาติไม่ใช่ทะเบียนบ้านเดียวกัน แล้วทีนี้ตัวพี่เนี่ยเป็นพี่สาวแล้วอยู่ทะเบียนบ้านเดียวกันต้องใช้ใบนี้ไหมคะ
เอาอย่างนี้คุณนิรชานะครับผมเองอาจจะมีความรู้น้อยไปนิดนึงแต่ว่าผมมีสายของคุณไพศาลเจ้าหน้าที่สายด่วนช่วยเหลือสังคม1300จะให้คำแนะนำนะครับมีความเชี่ยวชาญในด้านนี้เลยนะครับคุณไพศาลครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมตอนนี้คุณนิรชาฮะที่เป็นพี่สาวของ น้องชายที่เป็นคนพิการอยู่นะฮะอยากจะขอคำแนะนำในการกรณีขอเปลี่ยนชื่อผู้ดูแลคนพิการจะมีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้างนะครับคุณนิรชาครับเชิญปรึกษาคุณไพศาลได้เลย
ค่ะ ค่ะ อยากปรึกษาว่ามันจะมีข้อที่3เหรอคะบอกว่าจะขอใบต้องมีใบรับรอง ของหน่วยงานหรือว่าของคนที่มีข้าราชการในกรณีที่เรา ไม่ใช่คนทะเบียนบ้านเดียวกันไม่ใช่ญาติอย่างเงี้ยค่ะแต่ในกรณีของพี่คือ เป็นพี่สาวแล้วก็อยู่ทะเบียนบ้านเดียวกันเนี่ยต้องเอาใบนี้ไหมคะ
ถ้า ผู้ดูแลที่ต้องการ จะระบุในบัตรประจำตัวคนพิการนะครับ ถ้าเป็น คนที่อยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกัน อันนี้ไม่ต้องใช้หนังสือรับรองครับผม สามารถที่จะ
อ๋อ
ใช้เอกสาร ส่วนตัวก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านเนี่ยครับ แล้วก็ ยื่นพร้อมกับ ตอนที่ไปทำบัตรประจำตัวคนพิการ แล้วก็ แจ้งทางเจ้าหน้าที่ที่ออกบัตรว่าเราต้องการระบุ คนเนี้ยอยู่ทะเบียนบ้านเดียวกันเป็นผู้ดูแลก็สามารถที่จะ ระบุเป็นผู้ดูแลคนพิการได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องใช้หนังสือรับรอง
ไม่คือในกรณี จะขอเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนมันมีคนเก่าเขาอยู่ในชื่อแล้วแต่ไม่ใช่ญาติกันไง
มันมีอยู่ ในบัตรอยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนชื่อไปเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ อยาก
อ๋อ
นะฮะ
จะเปลี่ยน
ครับผม
สามารถ
เป็นชื่อเลยค่ะ
เปลี่ยนชื่อคุณนิรชาเลยได้ไหมครับคุณไพศาลครับ
การเปลี่ยนชื่อผู้ดูแลคนพิการ สมมุติว่าเราต้องการจะเปลี่ยนข้อมูลในบัตรเนี่ย ก็คือเราสามารถที่จะแจ้งทำบัตรใหม่ได้เลยครับ คือถ้าสมมติว่ามีการเปลี่ยนแปลงข้อมูล เราแจ้งทาง เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการนะครับ ว่าเราต้องการจะทำบัตรใหม่เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงผู้ดูแลเงี้ยครับผม
ต้องไปที่
เขาก็จะออกบัตรใหม่ให้เรา แล้วก็ระบุผู้ดูแลให้ได้เลยครับ
ต้องไปที่ไหนยังไงครับคุณไพศาลครับ
สถานที่ครับผมก็ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็จะเป็นสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แต่ละจังหวัดได้เลย
อ
แล้ว
ืม
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นกรุงเทพมหานคร ก็จะอยู่ศูนย์บริการคนพิการกรุงเทพมหานครครับผม
ครับตอนนี้คุณ
จะอยู่ตรง บ้านราชวิถีที่
อืม
ใกล้ๆอนุสาวรีย์ครับ
คุณนิรชาตอนนี้อยู่ที่ไหนครับจังหวัดไหนฮะ
อยู่อุดรค่ะ
อุดรใช่ไหมนะก็ไปที่พมจังหวัดอุดรเลย
ครับผม
ค่ะ
นะฮะ
สำนักงานพมจ.จังหวัดได้เลยครับ
นะฮะง่าย
ก็คือก็คือที่อยากถามก็คือตัวนี้นะคะว่าเราเป็นพี่สาวอยู่ทะเบียนบ้านเดียวกันเราต้องเอาใบรับรองจาก
ต้องเอก ต้องใบรับรองอะไรไปด้วยไหมไม่ต้องใช่ไหม
คนอื่นไหม
ไม่ต้องใช้หนังสือรับรองครับถ้าเป็นอยู่ทะเบียน
อืม
อ๋อ
บ้านเดียวกัน
ทะเบียนบ้านเดียวกันง่ายเลย
ยื่นเอกสารแล้วก็ขอระบุเป็นผู้ดูแลได้เลยครับ
อืม นะฮะเปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนได้เลยนะครับเดินทางไปที่ก็คือสามารถทำให้เสร็จภายในวันเดียวได้เลยใช่ไหมครับคุณไพศาลครับ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
ครับผมถ้าไปที่สำนักงานพมจ.ก็ใช้เวลาไม่เกิน20นาทีก็ได้เลยครับได้บัตรวันนั้นเลย
ก็คือเดี๋ยวขอสอบถามอีกข้อหนึ่งคือ ในกรณีที่เราเปลี่ยนเป็นผู้ดูแล คนพิการเนี่ยแล้วมันมีโครงการที่ว่าให้กู้ยืมเงินคนพิการมันมีกำหนดไหมคะว่าเราต้องเปลี่ยนนานเท่าไหร่เราถึงจะยื่นเรื่องนี้ได้อย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าอ่าอ่าครับสิทธิประโยชน์ต่างๆนะฮะพอเปลี่ยนคนดูแลคนพิการไปแล้วเนี่ยนะครับต้องรอกี่เดือนกี่วันหรือเปล่าหรือสามารถที่จะใช้สิทธิ์ต่างๆที่คนพิการสามารถได้สิทธิ์นั้นได้เลยคุณไพศาลว่าไงครับ
ค่ะ
ในกรณีการใช้สิทธิ์ของผู้ดูแลอันนี้ถ้าเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วคือใช้สิทธิ์ได้เลยครับ
อืม
อ๋อค่ะค่ะ
ชัดเจนนะคุณนิรชานะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมาก
ก่อนหน้านี้เนี่ยคนที่ดูแลน้องชายเป็นใครอะครับชื่อเขาเป็นใครอะฮะ
อ๋อเป็นคือช่วงนั้นพี่ไม่สบายเราไม่สามารถพาเขาไปดำเนินงานได้ดำเนินเรื่องได้นะคะ
อืม ครับ
ก็เลยวานน้องชาย ที่รู้จักกันเฉยๆ
แต่ไม่ได้อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันใช่ไหม
ให้เขาไป ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ใช่
เป็นคนที่รู้จักเท่านั้นเลยให้
ใช่
วานมาเป็นผู้ดูแลให้หน่อยแต่ว่าตอนนี้เราแข็งแรงแล้วก็อยากที่จะดูแลน้องชายเองแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
นะฮะน้องชายก็คือคุณวุฒิกรน้อยอุ่นแสงอายุ40ปีเป็นคนพิการประเภท3นะคุณนิรชาก็คือเป็นพี่สาวโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาละครับมีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อไม่มีแล้วค่ะขอบคุณมาก
อ่านะโอเคครับขอบคุณคุณไพศาลด้วยนะครับคุณไพศาล
ค่ะ
ครับผมยินดีครับผม
ครับขอบพระคุณครับขอบคุณคุณนิรชาครับสวัสดีครับ
ครับ
หาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทางสร้างเพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์